I stay up all night, tell myself I'm alright. Baby, you're just harder to see than most.
สวัสดีครับกับช่อง Pink dolphin ในคลิปที่แล้วคลิปแรกก็ได้มาเยี่ยมพี่ไก่ฟาร์มหมูครับ อ่าแกไม่สบาย ได้มาเยี่ยมดู แต่ก็ต้องรักษาตัวยังนอนอยู่กับ พื้นนะครับ ก็ขอให้แกหายเร็วๆในคลิปที่สองก็ไปเยี่ยม ชมฟาร์มหมูภายใน โอกาสมี อ่าคนอื่นนี่เขารู้สึกว่า มีโอกาสน้อยมากที่จะได้เข้าดู เพราะเขาต้องรักษาสุข สุขอนามัย นะครับถือว่าโชคดีได้ไปเยี่ยมชม ด้านใน ได้ศึกษาข้อคิดดีๆแนวทางดีๆ นะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านน้องอาร์มแถว เขาช้างสีนะครับก็ไปเดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกัน เดี๋ยวน้องคันหน้าน้องพึกนะครับเดี๋ยวแวะเติมน้ำมันก่อนก็ รู้สึกมีคันเดียวต้องเติมที่เหลือเขาเติมมา กันหมดแล้ว ท้องฟ้า มืดครึ้มนิดหน่อย น่าจะไม่ตกนะ แต่ก็ไม่ร้อนกำลังพอดี รู้สึกว่า ขับคันสุดท้ายตามหลังเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยจริงๆ เอาเอาเอาเริ่มหนีแล้วเริ่มหนีแล้ว รอกันหน่อยครับ ถนนเส้นนี้ ถนนทางขึ้นเขาช้างสีเซอร์กิตนะครับ ก็ โค้งเยอะหน่อยมีเนิน ลงเนินไม่สูงมากแต่ก็โค้งหักศอกก็มี โดยเฉพาะด้านบนนี่มันต้องระมัดระวังหน่อยว่าถ้า ที่ผ่านมาฝนตกทุกวันอาจจะมันชะล้างดินโคลนลงมาอาจจะอยู่บนพื้นถนนก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะครับ โค้งหน้านี้ก็จะเป็นโค้งแรกที่ลงจาก เขาช้างสีนะครับ ก็ต้อง ชะลอความเร็วหน่อย น้องจอมหนีเราตลอดเลย ไหนว่าไม่ใกล้ไม่ไกลนี่ขับรถตั้งนานแล้วยังไม่ถึงที อีกไกลไหมอะ หิวข้าวแล้วเว้ย เรื่องการพูดเนี่ยผมก็เขินๆอายๆอยู่ พูดไม่ค่อยเก่ง พวกของแต่งของรถบิ๊กไบค์อ่ะผมไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่หรอกรู้เล็กน้อย บางทีก็ไม่รู้จักชื่อของแต่งด้วยซ้ำ อ่าของนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับการรถหกล้อรถอะไรออกออกมาจาก ซอยเนี่ยมีโคลนใช่ไหมเห็นไหมครับ ลื่นแน่นอนนะครับ หายไปไหนหมดแล้ว เอาเอาเอาเลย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 น้องจอมเลยพาพี่เลยเอาชิบหายชิบหายชิบหาย เอาวกกลับอ่าโอเคมีทางเลี้ยวไปได้ โอเคออกมาถึงบ้านน้องอาร์มนะครับผม ขออนุญาตผ่านนะครับลุง แกตกใจอยู่ไหมอ่ะ ถึงแล้วครับ อ่าก็เตรียมตัว ขึ้นไปเล่นน้ำตกนะครับ เดี๋ยวน้องอาร์มก็พารถกระบะไป รถบิ๊กไบค์ก็จอดไว้ที่นี่
ขึ้นท้ายมันเนี่ยนุ๊ก คือก็คือก็คือก็น่าจะแต่หลัง
ดูคนอารมณ์ดีได้เที่ยว
เจ๋งเลี้ยวเนาะ โอ้ไปนู่นเกือบลุ้นไป
ถ่ายถ่ายติดอยู่เมื่อกี้
ติดแล้วพี่เมื่อกี้เหมือนเกือบเกือบลุ้นไปอยู่ในป่าโอ้
นางโยน
นายก
I believe I can.
วางวางวัวไปนู้นวางกิ่งไม้ แต่กลมเนี่ยเนี่ยเนี่ยกลมเนี่ยรัดมือล้างเนี่ย ธรรมชาติธรรมชาติมาก
โอ้เย็นสบาย
ยังไม่เล่นน้ำมันเย็นแล้วเนี่ย
ถึงแล้ว
โอ้ โหบรรยากาศ ผ่านเลยครับ
มันไหลตาฮะ
มันชุ่มเลยใช่ไหม
มันชุ่มมันไหล มันชุ่มไปเลยไม่รู้เลย มันไหลตา
มันมันปรับได้อะปรับขึ้นได้ไหมอะ
เฮ้ครับ ผมผมคิดไม่ได้วันนั้นไหลตา
ก็ถึงเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนด้านล่างของน้ำตกนะครับ โอเคเลย มันที่กว้าง เหมาะสำหรับทั้งผู้ใหญ่ผู้ เด็กเล็กเล่นได้น้ำไม่ลึกครับ โอเคเลยครับ
Okay. Yeah.
โบกมือบ๊ายบายหน่อย เล่นน้ำไหมครับ เล่นน้ำไหม เล่นน้ำไหมเอ่ย โดนเลยถอดเสื้อผ้าโดนเลย
ถอดรองเท้าพอเดี๋ยวโดนเลย ไปถึงนู่นนี่พอดีเดี๋ยว
เด็กๆถอดเสื้อผ้าแล้ว เด็กๆถอดเสื้อผ้าแล้วโดดเลย
แบบนี้เลยเหรอ
อะ
ขึ้นว่ายน้ำอ๋อใส่ชุดว่ายน้ำเหรอ
ผมมือไม่บายนะ บ๊ายบาย
อ่าบ๊ายบายลูกบ๊ายบายคุณลุงก่อนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวแม่ทำให้ค่ะ
ครับผม กำลังพอดีเลยน้ำกำลังพอดีเลย
น้ำสวยพอดีอะพี่
โดดไหมพี่
ครับ
โดดไหม
พี่เล่น
And his name is John C.
เปล่าล่ะ
ผมไม่ไม่มีชุด
เออไม่มีชุดเลย
เจ้าเล่นไหม เจ้าเล่นไหม
ผมนี่เอือดยันไข่เลยพี่
เล่นไหมคนนี้เล่นไหม
เล่นครับ
เล่น
เดียวพี่
เออเดี๋ยวก็แห้ง
เดียวเดี๋ยวก็แห้ง
เดี๋ยวโทรให้เมียเอากางเกงมาก่อน
ตอนกลางคืนนะครับ ลองดูแสงบุญ อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ถ้าด้านไปด้านบนนี่ก็จะ การอยู่ เหมาะสำหรับเด็ก ก็ เยอะหน่อย ใช้ได้ ครับ ไม่ลึกมากเหมาะกับเด็กเล่น มีทรายมีอะไร เยอะ